สวัสดีค่ะทุกคน ตามที่สัญญากันไว้ใน อี พี ที่แล้วว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวนอกเมืองอุทัยธานีกันค่ะ กับ หก จุดเช็คอิน ที่สะกิดสาเที่ยว แล้วสาจะปลื้มปริ่มอย่างแน่นอน เริ่มที่แรกกันเลยค่ะ กับดินแดนดึกดำบรรพ์ที่รู้จักในนามของหุบป่าตาด
หุบป่าตาดครับ อยู่ห่างจากเมืองอุทัยธานี ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช้เวลาเดินทางแค่ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วครับ แต่ขนาดใช้เวลาไม่นานนะ สี่ก็หลับได้ โอ้ย หลับตลอดทางเลยครับ
นินทาอะไรเนี่ยได้ยินนะ นี่ไม่ได้หลับเขาเรียกว่าพักสายตา หุบป่าตาดจัดเป็นหนึ่งใน unseen Thailand เลยนะคุณ เพราะเต็มไปด้วยความพิศวงทางธรรมชาติ ซึ่งถูกค้นพบโดยพระครูสันติธรรมโกศล หรือหลวงพ่อทองหยอดเจ้าอาวาสวัดถ้ำทอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โน้น ต่อมากรมป่าไม้ได้ประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์ และอยู่ในความดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำประทุนค่ะ
แต่ก่อนอื่นแวะซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย ยี่สิบ บาท สำหรับเด็กๆน้อยเนี่ย สิบ บาทเท่านั้นเองครับ
สารู้ไหมว่าก่อนที่เราจะได้เห็นต้นตาด ซึ่งเป็นไม้ดึกดำบรรพ์เนี่ย เราต้องเดินผ่านถ้ำมืดๆกันก่อนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาเลยเตรียมเทียนไว้ให้คนละเล่ม
จะบ้าเหรอ จะเอาไปบูชาพระหรือไง เขาเตรียมไฟฉายไว้ให้ต่างหาก
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติมีระยะทางอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ ใช้เวลาเดินชมเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยค่ะ
เดินเข้าถ้ำไปครับ เราจะพบกับความมืด ความมืดทำให้เราไม่เห็นทาง แต่ความอ้างว้างนะทำให้เราไม่เห็นเธอ
นี่นี่คุณเล็งดีๆค่ะ ภายในถ้ำเนี่ยยังมีค้างคาวให้เราเห็นอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยอยู่ด้วยค่ะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน แอบ take care เธอตลอด หัวใจอ่อนๆ ไม่กร่อนบ้างหรือไง พามพาม
เมื่อเดินออกจากถ้ำครับ เราจะพบกับความรู้สึกสดชื่น ชุ่มชื้น ได้พบกับพันไม้หายากหลายชนิด และหนึ่งในนั้นครับ ก็คือต้นตาด ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นปาล์มเลยล่ะครับ
และเนื่องจากหุบป่าตาดเกิดจากการยุบตัวของพื้นดินค่ะ ทำให้เป็นหุบเขาและมีหินงอกหินย้อยที่เป็นจุดเช็คอินเก๋ๆ เอาไว้ถ่ายรูปลงใน ไอ จี สวยๆได้เลยค่ะ
ใช้เวลากับที่นี่ไปนานพอสมควรเลยครับ พาสีไปต่อกันที่ที่สองกับบ้านชายเขาที่มีสมญานามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ที่นี่อยู่ห่างจากหุบป่าตาดเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เมื่อเข้าไปสู่พื้นที่ของบ้านชายเขาครับ เราจะพบกับวิวภูเขาสีเขียวสลับซับซ้อน เห็นครั้งแรกเนี่ยต้องร้องอุทานเลยว่า แม่งโคตรร้อนเลย
ร้อนจริงๆค่ะคุณ วิวเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ก็จริง แต่อากาศ โอ้โห นึกว่าอยู่ซาอุดิอาระเบีย ก็หน้าร้อนต้องยกให้ไทย แต่ถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอ
ก็เรามาในช่วงเที่ยงนะครับ อากาศมันจะเลยร้อนแบบนี้ แต่จริงๆแล้วที่นี่ครับ เหมาะกับหน้าหนาวมาตอนเช้าๆ อากาศเย็นสบายมากๆครับ
รีบไปจุดต่อไปกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่ตัวเราจะไหม้ไปมากกว่านี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำพุร้อนสมอทองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสระแม่ของน้ำพุร้อนนะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยอุณหภูมิเขาอยู่ที่ หกสิบ องศาเลยล่ะค่ะ ไปค่ะ ซึ่งจากบ่อแม่ค่ะ ก็จะมีการต่อท่อไปยังบ่อต่างๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อแช่เท้าหรือว่าบ่อแช่ตัวเนี่ย โดยอุณหภูมิของบ่อเหล่านั้นจะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันค่ะ ว่าจะเล่นน้ำสนุกขนาดไหน น้ำพุร้อนสมอทอง อยู่ในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วค่ะ ซึ่งบ่อแช่ตัวเนี่ยคิดค่าบริการท่านละ ยี่สิบ บาทนะคะ จุดที่นิยมมากที่สุดของที่นี่ก็คือ บ่อแช่เท้าค่ะ เป็นจุดที่สมเด็จพระเทพ ท่านเสด็จทอดพระเนตรและทรงแช่พระบาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมมากางเต็นท์กันด้วยค่ะ
ต่อกันที่ที่สี่เลยนะสี นั่นก็คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ครับ อยู่ห่างจากน้ำพุร้อนสมอทองเพียง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีครับ เราก็มาถึงแล้วครับสี เอ้า ถอดรองเท้าแล้วลุยกันเลยครับ
เราอยู่กันที่ อะไรอ่ะ คืออะไรฝายฝายกั้นน้ำปางสวรรค์อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ตอนแรกอะมองในรูปมันเหมือนแบบน้ำเบาๆอ่ะ แต่พอมันที่จริงอ่ะมันแรงมากคุณแล้วมันเย็นอ่ะ แล้วพื้นมันตะไคร่อ่ะ มันก็ลื่นๆไงแต่สนุกดีนะ ไปไปไป โอ้ยเอาดีๆ ขับรถ สามสิบ นาที แต่ถ่ายรูป สิบ นาที รูปที่ได้เนี่ย คุ้มมากแม่ สาสาเที่ยวมาครึ่งค่อนวันแล้วอะอยากทำบุญบ้าง พาไปหน่อยนะ
วัดนี้เลยครับ วัดถ้ำเขาวง จุดเด่นก็คือมีเรือนไทยที่สร้างจากไม้สักและไม้มะค่าทั้งหลังเลยนะ ไปครับสี ไปกราบพระกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน
จะมีปลาไหมเนาะ ดูสิพกมาเองด้วยนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เรือนไทยเนี่ยฮวงจุ้ยดีจริงๆเนาะ ด้านหลังเป็นเขา ด้านหน้าก็เป็นเรา
ด้านหน้าเป็นบ่อน้ำสิ วัดเวิร์ดก็ไม่เว้นนะสิ
ส่วนภายในเรือนไทยค่ะ มีรอยพระพุทธบาทและหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์หลายท่าน และมีอุโบสถอยู่ชั้นบนสุดด้วยนะคะ วิวด้านบนเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
สีสี แล้วสีรู้ไหมว่าใกล้ๆวัดเนี่ยเขามีต้นไม้ยักษ์ด้วยนะ
งั้นรออะไรไปกันเลย กับจุดอันซีนสุดท้ายของทริปนี้ค่ะ
เราจะไปต้นไม้ยักษ์กันค่ะ ซึ่งต้นไม้ยักษ์เนี่ยจะจากจุดจอดรถนะคะ เราต้องใช้ระยะทางเดินเท้าไปเนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ฮ่ายังไม่ทันไปไหนเลย ก็เหงื่อแตกแล้ว
ต้นไม้ยักษ์หรือต้นเซียง ตั้งอยู่ที่บ้านสะนำ เป็นไม้เนื้ออ่อนวัดเส้นรอบวงได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตร และมีอายุเกือบ สี่ร้อย ปีแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างสา เที่ยวนอกเมืองอุทัยแบบ non-stop เหนื่อยไหมคะ
ขับรถมายาวๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะสี
ถ้าเธอเหนื่อยพร้อมจะเป็นที่ซบ ถ้าเธออยากคบพร้อมจะเป็นที่รัก งั้นสีว่าเราหาที่พักแถวนี้นอนกันดีกว่าค่ะ และคงต้องขอตัวทุกคนไปนอนกอดสาก่อนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะว่า ครั้งหน้าจะสะกิดสาไปเที่ยวกันที่ไหน บ๊ายบาย